ดูค่ะ มีความรกเลอะเทอะ ของขั้นบันไดฝนตกสองเดือน ไม่ได้มาเกิดมากายมาก้ำเลย เพราะว่าฝนตกมาก เห็นไหมรกเลอะเทอะเลย ไม่ได้กวาด ดูไม่เห็นพื้นซีเมนต์ทางลงไปสู่เบื้องล่างพระแม่กวนอิม ใจคนเหมือนกันถ้าไม่กวาดไม่เคลียร์ก็รกเลอะเทอะอย่างนี้นะ คอยดูนะหลังจากเคลียร์แล้วจะเป็นอย่างไร จุดที่คุณแม่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้ยังไม่ได้กวาดนะบัดนี้กวาดแล้วค่ะ เห็นหรือยัง เห็นหรือยังคะ มาเหมียวมาตามยายมา ไหนแล้วบุญช่วยแม่เธอล่ะ ตามยายมากวาดทาง มาทำความสะอาดกายและใจมาไว้ มาลูกมา ให้ลูกได้บุญด้วยกันกับคุณแม่นะคะ มา ไหนแม่เธอ แม่ละลูก หืเช้านี้เช้าที่สามตุลาหกสี่ค่ะ กวาดแล้วก็สะอาด เดี๋ยวไปดูตรงที่ยังไม่กวาดนะ มามา ยุงก็หลายแหงขนาดเลย พูดแม่เธอมาแล้วข่าวพระวาบพระวาบมาโน่น มาไวๆไม่ทันลูกเลยนะเธอนะ มาไว มาช่วยมา เฮ็ดหยังอยู่ ประทานบ้านทันเมืองเขาแล้วนะ ไป เห็นไหมยายกวาดทางนี่น้อมบุญให้นะคะ กวาดใจลูก เห็นไหม ยิ่งตรงดินนั้นยิ่งแล้วใหญ่เลย นู่น ดูไม่จืด เหมือนใจคนน่ะไม่เคยซักฟอกเลยก็มีแต่ขยะใจขยะมูลฝอยขยะบาป มีแต่บาป บาป กิเลสบาปกองอายะเต็มใจเลย มาไวๆ เนี่ยภูมิทัศน์นะสมัยแม่มาใหม่ๆก็ใช้เส้นทางนี้ขึ้นลงหมู่บ้านเดินเท้า คุณแม่มาทำบันไดปีห้าสองนี่ค่ะ เพราะว่ามันขึ้นยากลำบากมากแถวนี้มีแต่หินบลกโผกเพก ยายแก้วมานะพาเดินจงกรมมาถึงนี่มืดๆแกใช้วิธีคลานขึ้นเลยเด้อ คลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมเลยเหมือนกับเต่าเลย คุณแม่ก็เลยมาทำบันไดปูนปิดก้อนหินมาลงโปงเปงตามเนี้ยจะได้เดินขึ้นง่ายๆมาช่วยมาลูกไว้เข้า มา คนเก่งสาธุสาธุนโมทามิให้ได้บุญด้วยกันกับ คุณแม่สุคนนะคะผู้ดูคลิปมา สามที่ ที่สามตุลาพศหกสี่เช้าวันนี้ค่ะคุณแม่มาเช็คบันไดโอ้โหโลกดูไม่จืดเลยตั้งแต่ฝนตกไม่ได้ลงมาดูเลย